สน.แสนแสบ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะฮะกับเปเป้และอ๋องอ๋อง
ใช่แล้วนะครับเราจะมาพูดคุยกันเรื่องราวหลายเรื่องราวที่เราเกริ่นกันไปนะครับเรามาดูกันที่เรื่องแรกก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็บินกลับจากต่างประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับกับพี่เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ
ครับ หลังจากที่บินกลับมานักข่าวก็ไปเจอที่สนามบินก็ทักทายนักข่าวเบาๆหลังจากนั้นนะฮะทางช่อง3ก็มีหนังสือออกมาว่าเดี๋ยวนี้จะมีงานวันนี้
ครับ ใช่ ครับ
นะครับก็ไม่อยากให้ถามเรื่องในอดีตที่เรื่องส่วนตัว
ใช่ครับ
นะฮะคุยกันเรื่องงานกันละกัน
ถูกต้องนะฮะอย่างวันนี้เนี่ยก็ได้ไปร่วมงานนะครับแถลงข่าวนะครับกับซีรีส์ฟอร์มยักษ์เรื่องใหม่นั่นคือเลือดมังกรนั่นเองนะครับ
เสือสิงห์กระทิงแรดหงส์
ก็มี5ตอนถูกไหม
น่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะเสือเป็นใครสิงห์เป็นใครและแรดเป็นใคร
นะครับอ่ะ แรดในเรื่องไม่รู้แต่แรดในแสนแสบอ่ะ มีหลายอันเลยอ่ะมีหลายคนเลยอ่ะพี่
<laughs> มีหลายคนเลยนะ
หนึ่งในนั้นก็คืออ่องเอง้
เอางี้ โอ ยเอางี้เราไปถามนี่ดีกว่านักข่าวเลยดีกว่า
เราส่งนักข่าวไปเป็นทีมข่าวแสบๆของเราเดี๋ยวเราไปฟังนิดหนึ่งว่าพี่เจนนี่มีปฏิกิริยาท่าทางยังไงบ้างดูแบบว่าสด
ครับ สดใสไหมสดใสไหม
แต่อ่องดูจากรูปแล้ว
สดใสไหม
สดใสยิ้มแย้มนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับกับคุณก๊อปปี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมรายการสน.แสนแสบด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมคุณก๊อปปี้อยู่ไหนครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้ผมยังอยู่ที่บรรยากาศของการแถลงข่าวเปิดละครซีรีส์เลือดมังกรนะฮะก็มีเสือสิงห์กระทิงแรดหงส์ที่สตูดิโอช่อง3หนองแขมอยู่เลยนะครับผมเพราะว่าช่วงบ่ายจะมีการโชว์พิเศษจากนักแสดงเนี่ย
โอ้โห
ทั้ง5เรื่องมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยแต่ว่าไฮไลท์ของเราในวันนี้เนี่ยก็นั่นก็คืออย่างที่บอกนะฮะว่าเป็นนางเอกซุปตาคุณเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณก็เดินทางมาร่วมในงานครั้งนี้ด้วยนะครับผม
คือนี่ไปตั้งแต่กี่โมงครับ ครับคุณก๊อปปี้ไปตั้งแต่กี่โมงแล้วครับงานเขาเริ่มแต่กี่โมงแล้วครับเนี่ย
ครับ
พิธีบวงสรวงตอนเช้าเนี่ยเริ่มต้นขึ้นตอนประมาณเวลา 9:30 9:30 นะครับผม
โอ้โห
ครับ
ซึ่งคุณเจนนี่เองและแสดงทั้งซีรีส์เนี่ยโอ้โหเดินทางมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งที่สำคัญงานนี้เนี่ยนักข่าวทุกสำนักนะครับผมให้ความสนใจเนี่ย
ฮะ
มาร่วมทำข่าวกันอย่างแบบโอ้โหแน่นสถานีกันเลยทีเดียวครับผม
ครับผมพี่เจนนี่เป็นยังไงบ้างครับ
อืม
เจนนี่ก็ปรากฏตัวด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับหลังจากที่บินไปพักผ่อนที่อเมริกายาวนานกว่า1เดือนเต็มซึ่งนักข่าวเนี่ยก็ไม่ได้เจอเจนนี่มานานประมาณ
ครับ
2-3 เดือนได้แล้วครับเจอกันครั้งนี้ก็มีการทักทายกันเล็กน้อยว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมเจนนี่ก็ตอบกลับมาด้วยสีหน้าที่แบบยิ้มแย้มนะฮะว่าสบายดีนะครับผมก่อน
ฮะ
อืม
จะ นักข่าวของเราเนี่ยจะมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ถึงประเด็นที่มันเคยเกิดขึ้นมาแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเจนนี่ให้ทางทีมงานนะฮะมาแจ้งกับทางสื่อมวลชนนะครับว่าไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของความรักในอดีตที่ผ่านมาขอเฉพาะเรื่องของงานเท่านั้นนั่นเองนะครับผม
อืม ครับ
ครับผม
งั้นแสดงว่าวันนี้ก็ไม่มีใครได้พูดถึงเรื่องของอดีตที่ผ่านมาถูกไหมฮะ
ใช่ครับเรื่องของอดีตคุณเจนนี่ไม่อยากพูดถึงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเธอก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางไปพักผ่อนที่อเมริกาว่าที่ผ่านมาเนี่ย ถือว่าไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวกับเพื่อนๆที่อเมริกาแล้วก็รวมไปถึง หนุ่มในคลิปไอซ์บัคเก็ตที่หลายคนอยากรู้นะฮะ
สรุป
ครับ
ว่าคุณเจสันเนี่ยเป็นใครเป็นหวานใจคนใหม่หรือเปล่า
สาวไม่สาว
สาวไม่สาว
แถมเนี่ยมีแฟนคลับคุณเจนนี่เนี่ยมาให้กำลังใจแน่แล้วก็ลุ้นว่าอยากจะให้เป็นหวานใจคนใหม่นั่นเองแต่ว่าเจนนี่ก็ชี้แจงนะครับประเด็นนี้ว่าจริงๆแล้วคุณเจสันเนี่ยเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น
อ๋อเพื่อนเธอเหรอเพื่อนเลยนะ
เพื่อนเฉยๆหรือเพื่อนสาวครับ
ใช่เป็นแค่เพื่อน ซึ่งเจนนี่เนี่ยเขาก็ขอโทษสื่อมวลชนด้วยว่าก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้มีโอกาสมาชี้แจงถึงประเด็นข่าวที่มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าอาจจะสภาพจิตใจยังไม่เข้มแข็งแล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะตอบคำถามใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสได้มาเจอกับพี่ๆน้องสื่อมวลชนแล้วก็ทักทายกันถามสารทุกข์สุขดิบกันแล้วก็รวมไปถึงอัปเดตความเคลื่อนไหวตอนนี้เนี่ยเจนนี่ก็บอกนะครับว่าสภาพจิตใจตอนนี้เริ่มดีขึ้นมากแล้วอาจจะไม่เต็ม
อ่า
100% แต่ก็คงอยากจะต้องใช้เวลาในการเยียวยาความรู้สึกกันสักนิดนึงก่อนอื่นต้องฝากไปขอบพระคุณนะครับผมไปยังเพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับของคุณเจนนี่ที่ส่งกำลังใจตลอดเธอบอกนะครับว่าทุกคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของเธอเธอได้อ่านทั้งหมดนะครับ
อ่า
ครับ
พี่อ๋องพี่เป้
อ๋อ
ครับ
ใช่
น่ารักน่ารักมากนะฮะโอเคสรุปแล้วก็เคลียร์แค่ว่าผู้ชายคนนั้นที่เราเห็นภาพจากนิวยอร์กนั้นก็คือเป็นเพื่อนนะ
ใช่ครับ
เป็นเพื่อนแต่
ฮะ อ่า
เร็วๆนี้นะเท่าที่ทราบมาน่าจะเป็นช่วงอาทิตย์หน้านะครับผมเพื่อนในบรรดาแก๊งนางฟ้าเนี่ย
ปาร์ตี้ใช่ไหมปาร์ตี้วันเกิด
ก็ เตรียมเซอร์ไพรส์ใช่แล้วสำหรับใช่ครับผมเตรียมไว้สำหรับเซอร์ไพรส์วันเกิดเป็นปาร์ตี้ใหญ่
อืม
รวมแก๊งเรียกได้ว่าทุกคนเลยนะฮะทุกสาวเนี่ยจะมาร่วมกันจัดงานปาร์ตี้วันเกิดให้กับเจนนี่แล้วก็เหมือนเป็นการเลี้ยงต้อนรับเธอกลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะ
ครับ ฮะ
ครับ
น่าจะประมาณวันที่
งานนี้
11 กันยายนนี้นะฮะเดี๋ยวเชื่อว่าคงจะได้ติดตามรายละเอียดแล้วก็คงจะได้เห็น ในอินสตาแกรมของสาวๆกันนะครับผม
ไม่คุณก๊อปปี้คุณก๊อปปี้ต้องไปอยู่ในงานด้วยสิ
ต้องไปนะต้องไปเพราะเราเป็นแก๊งนาง
ต้องไปต้องไป
นะพี่อ๋องพี่เป้
เขาบอกเขาเป็นแก๊งนางฟ้า
เราก๊อปปี้หน้าเราไม่ต้องพูดถึงหน้านะ
ใช่
พฤติกรรมก็ไม่ได้นางฟ้าแล้วนึกออกไหมการอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคนอื่นแบบนี้นึกออกใช่ปะ
ไปว่าน้อง
ไม่ได้ว่าน้องนะนี่กำลังพูดถึงตัวเองอยู่
ไม่ได้ว่า เอาตัวเองโอเคโอเค
ไม่งั้นเป็นพิธีกรรายการนี้ไม่ได้
โอเค
ไม่เป็นไรเรามั่นใจนะพี่อ๋องพี่เป้ครับ
นะจ๊ะ
โอเคโอเค
ก๊อปปี้พี่อ๋องอยากรู้เรื่องหนึ่ง
คือเจนนี่เนี่ยยังฝากบอกคุณผู้ชมที่ติดตามรายการด้วยนะคะว่าไม่ต้องเป็นห่วงคือตอนนี้เนี่ยเข้าใจนะคะว่าเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างหนักสำหรับเธอแต่เธอก็มั่นใจ
ก๊อปปี้ต้องฟัง
ครับ
ว่าเธอจะก้าวผ่านตรงนี้ไปได้เพราะว่ากำลังใจจากพวกคุณทุกคนนะครับตอนนี้ก็ก่อนที่จะจบการสัมภาษณ์เนี่ยเจนนี่ก็ฝากข้อความสั้นๆเอาไว้นะฮะว่า จะยังไงก็ยัง begin again นะครับผมเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งแล้วก็เชื่อว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมด้วยนะครับผมพี่อ๋องพี่เป้ครับ
อ๋อ ดีดีดี โอ้ดีมากเลยคำนี้ดีนะ
ครับ
Begin Again
ใช่ Begin Again
ใช
อ่ะก็เป็นการเริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นอดีตก็ผ่านไปไม่ต้องพูดถึงละ
่
ครับ
ลุยไปข้างหน้าอย่างเดียว
ใช่
จ้า
โอ้นักข่าวก็น่ารักนะ
สำหรับแฟนๆที่คิดถึงนะฮะผมยังไงก็อย่าลืมรอติดตามชมสำหรับนี่เลยฮะละครที่คุณเจนนี่เนี่ยมาร่วมแสดงด้วยสำหรับนี่เลยฮะเลือดมังกรตอนหงส์งานนี้คุณเจนนี่ก็เล่นคู่กับหนุ่มบอยปกรณ์นะครับผมเมื่อสักครู่นี้ก็มีการหยอกล้อเล่นกันดูแล้วแหมก็น่ารักเชื่อเลยนะฮะว่าคุณเจนนี่เนี่ยสภาพจิตใจขึ้นดีขึ้นจากเมื่อก่อนมากๆเลยนะครับพี่อ๋องพี่เป้ครับ
ครับ จ้า
โอเค
ครับผมโอเคก๊อปปี้ตามสบายนะลูก
ครับผมขอบคุณ
จ้า
โอเคนะ
ครับ
thank you bye bye ครับสวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีคั
ับ
บสวัสดีครับไม่หรอกผมเข้าใจนะบางทีเขาอยู่
รับ
หืม
ในงานแล้วเสียงมันอาจจะโวยวายอึ้งมึนตึงๆแล้วฟังฝั่งเราไม่ค่อยได้ยิน
งั้นคราวหลังเราต้องส่งใหม่ เชิญคุณก๊อปปี้รายงานครับอย่างนี้เลยพอก๊อปปี้มาเป็นเซตซึ่งเรา happy นะพี่เพราะเราฟังเราก็ได้ข้อมูลอย่างมากมายนึกออกปะถึงบางจุดน้องไม่ฟังเราบ้างในสิ่งที่เราอยากรู้อยากถามเราก็ไม่ได้ไง
เราอยากจะคุยเรื่องอื่นก็ไม่คุยกับเราอย่างนี้เนาะ
เพราะบางกระแสมันก็น่าขยี้ไงพี่
นะ
สรุปสาวไม่สาวอย่างเงี้ยเราก็อยากรู้ไง
แต่เชื่อว่าคุณเจนนี่ก็คงไม่ตอบแบบนั้นหรอกมั้งคงไม่อยากจะบอกว่าอ๋อเพื่อนสาวอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่ก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้น้เราก็ได้ความคืบหน้านะฮะจากคุณเจนนี่ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันผ่านไปก็ไม่คุยกันละก็คุยกันเรื่องต่อไปจากข้างหน้านี้ละกัน
นึกออกมา ไม่เป็นไร ได ใช่ครับ ถูกต้องชอบมากอย่างที่พี่เป้พูด Begin Again ครับชีวิตทุกคนมันมีหลายช่วงหลายตอนดังนั้นเนี่ยเมื่อมันจบไปแล้วเราก็ตั้งหลักตั้งสติเริ่มใหม่แล้วก็ใช้ชีวิตให้
ฮะ แล้วสู้ใหม่
happy ก็ดีที่สุดแล้ว
ครับเอาละอย่างนั้นตอนนี้เรามาอีกหนึ่งคดีดีกว่า
แซ่บแซ่บอันเนี้ย
อันนี้ไม่จบสักที
จริง
อ่ะช่วงนี้ไขคดีแสบมาไขกันหน่อย
ช่วงไขคดีแสบ
ไขคดีแสบของเราพี่เป้จ๋า
จากก่อน ครับคุณเมย์พิชญ์นาฏนะครับจากก่อนหน้านี้นะครับ IG ของคุณเมย์นี่ก็ร้อนเดือดผุดฉ่ามากเลยนะฮะเป็นเรื่องของเอาสิ่งที่แบบว่าคุยกันในไลน์มาแฉเอาเรื่องของอินสตาแกรมข้อความต่างๆมาแฉเนี่ยนะครับแล้วก็ได้ลบไปแล้วแต่ปรากฏว่ามันไม่จบเท่านั้นนะฮะล่าสุดคุณเมย์พิชญ์นาฏปริ๊สแตกขึ้นมาอีกดีเพราะว่ามีนะฮะ
ครับ จ้า
IG ป่วน
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของไม่คืนรถหรูให้กับสารวัตรโจ้ด่าเลยครับว่าแสบอีโง่
อุ๊ยตายแล้ว
ใช้คำนี้เลยนะฮะก็ทำให้สาวสวยอย่างคุณเมย์พิชญ์นาฏเนี่ยนะครับออกอากาศเดือดสุดขีดเอาอาการเดือดสุดขีด
ครับ
นะครับก็เลยโพสต์อินสตาแกรมรัวเป็นชุดเลยนะฮะ
จ้า
หลังจากที่เจ้าตัวโพสต์ข้อความใน IG ด้วยข้อความว่าชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันแต่กลับเจอบุคคลปริศนานะครับใช้ login นะครับว่า OUNKOK ใช้คำถามนะฮะที่อย่างแรงนะฮะแล้วก็พาดพิงถึงอดีตคนรักอย่างสารวัตรโจ้เนี่ยนะครับเรื่องของรถหรูนะฮะรวมไปถึงนะฮะว่ากลับกรอกหลอกลวงประชาชน
อุ๊ยตาย
บอกว่าคืนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คุณเมย์พิชญ์นาฏนี่ถึงกับปริสขึ้นมาเลยทีเดียว
โดยคุณ user OUNKOK ซึ่งต่อจากนี้เราจะอ่านว่าอุ่นคอกนะ
มันจะใช่ไหมอะ
ไม่รู้แต่อ่านไม่ออกจริงๆ
OUNKOK
อึนคอกเงี้ยเหรอ
เอออ่ะ
คุณอึนคอกเนี่ยนะครับก็ได้โพสต์ใส่ว่าเริ่มต้นใหม่ เครื่องหมายคำถามเครื่องหมายคำถามของใช้คนอื่นยังเอามาใช้ดันมาบอกประชาชนว่าคืนไปหมดแล้วคืออยากจะถามว่ารถขยเยนสีควันบุหรี่ป้ายแดงทะเบียน 5555 ที่ขับอยู่ตอนนี้มันยังไงกัน ที่ชอบขับมาบ้านปาล์มซอยรัชดา 32 ว่าไง @เมพิชชี่ ถ้าใช่ของคุณเมย์จริง ก็ช่วยไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนให้เป็นป้ายขาวได้สิคะ แอดคนคนหนึ่งแล้วคุณรู้ได้ไงว่าเมพิชชี่ซื้อรถคันนี้เองจริงๆ น่าจะมีคนเข้าไปเถียงแทนอะไรประมาณอย่างนั้น
ครับ
กฎหมายรถทะเบียนป้ายแดงใช้ได้แค่กลางวัน เห็นเมพิชชี่ขับตอนกลางคืนบ่อยๆ มาบ้านปาล์มตลอดผิดกฎหมายอยู่นะคะ
อุ้ยตาย
เพราะไม่น่าเชื่อว่าวงการดารานี้หลอกลวงอะไรจริงอะไรไม่จริงมั่วกันไปหมด รถคันนั้นเป็นประเด็นอะไรกับใครก็รู้กันอยู่วงการบันเทิงมีข่าวเนื่องจากมีมูลคุณก็น่ารู้กัน
โอ้โหนะฮะนี่ฮะมาเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
เวลาต่อมาครับคุณเมย์ก็ได้โพสต์ข้อความใน IG รัวนะฮะเป็นรถเมล์สาย8เลยทีเดียว
สายแปดจริงๆพี่
รัวเลยนะฮะโพสต์ความเคลื่อนไหวทาง Instagram แบบรวดเร็วเอางี้นะโพสต์อะไรบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่า
ครับ ได้ครับ
นะฮะจาก IG แรกนะฮะชีวิตใหม่เริ่มได้ทุกวันเขาก็เข้าไปคอมเมนต์ว่านู่นว่านี่กันเต็มไปหมดนะฮะอย่างที่อ๋องได้อ่านไปแล้ว
ถูก ใช่ ถูกต้อง
นะครับแล้วก็ยังออกมา
แล้วก็เรื่องของรถคเยนสีควันบุหรี่เนี่ย
คุณเมย์ก็
คุณเมย์ก็ออกมาพูดแล้วบอกว่าเป็นรถของสีควันบุหรี่นะเป็นของปาล์มนะคะเปลี่ยนป้ายตั้งนานแล้วค่ะแล้วก็ตอบด่ากลับว่าอีโง่
มัน <laughs> เดือดฉากมากภาพต่อไปก็เป็นภาพรถ2คันนะครับคุณเมย์บอกว่าคันซ้ายของน้องเป๋า คันขวาของน้องปาล์มคุณพ่อเขาซื้อให้แล้วก็เปลี่ยนป้ายนานแล้วนี่เอาให้เห็นเลย
ใช่ ส่วนคเยนคันที่คุณโจ้เคยซื้อมาเซอร์ไพรส์พิชชี่ให้วันวาเลนไทน์นั่นคือสีดำก็เปลี่ยนป้ายแล้วและคืนไปตั้งนานแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยคุณอุนคิกกรุณาขอโทษดิฉันภายใน 24 ชั่วโมงนะคะไม่งั้นข้อหาหมิ่นประมาทจะเป็นของคุณวันพรุ่งนี้ค่ะเลิศ
นี่ไงหมิ่นประมาทมาแล้วนะ
เลิศคือฉันพูดเอง
แต่หมิ่นประมาทมาแล้วหลังจากนั้นนะฮะคุณเมย์พิชญ์นาฏก็เอาไอจีนะฮะของคุณอึนคิกเนี่ยนะฮะ
ถูก ครับ
ออกมาโพสต์ให้เลยนะฮะนี่นะฮะมาสองฝั่งเลยหน้าตาเขาเป็นแบบนี้เขียนข้อความออกมาแบบนี้นะฮะเขียนไว้ว่าออกมาเพราะไม่น่าเชื่อว่าวงการดารานี่หลอกเราคือข้อความที่ด่ากันไปเนี่ยแหละ
ใช่นะครับ อันนี้ที่อ๋องอ่านไปแล้ว
นะฮะแล้วก็เขียนข้างล่างว่า
นะครับก็คือเอามาโพสต์แฉอีกครั้งหนึ่ง
ข้อหาหมิ่นประมาท
ข้อหาหมิ่นประมาท
นี่แล้วคุณเมย์ก็ลงอีก
ครับ
<laughs> นะครับเป็นข้อความที่นะฮะคุณอึนคิกเนี่ยนะฮะส่งมาขอโทษคุณเมย์ แคปมาเลย
อุ้ยตายแล้ว
ต้องขอโทษเมย์พิชชี่ด้วยที่ไปกล่าวหาคุณที่ผ่านมาคงเข้าใจผิดบ้านอยู่แถวนั้นตอนเมย์พิชชี่เกิดประเด็นเลิกกับตำรวจคนนั้นรถป้ายแดงฮ่าฮ่าก็เข้าออกบ้านปาล์มตลอดเข้าใจว่าเป็นของเมย์พิชชี่เพราะเคยเห็นบ้านปาล์มมีขเยนสีควันบุหรี่ป้ายขาวตั้งแต่2 ปีที่แล้วทำให้เข้าใจว่านั่นคือรถประเด็นเวลาเห็นพิชชี่โพสต์ข้อความจึงเกิดอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็ได้ทำการโพสต์ว่า คุคุไอ เหรอ
น่าจะเป็นโพสต์คุณ
อ่าน ทำไมเป็นคู่ไอพอพี่
อ๋อนางรีบนางพิมพ์ผิด
ฮะเอามาพี่ผิดนะ
ใช่นางพิมพ์ผิด
ก่อนชมพู่ก็ได้ทำการโพสต์ว่าคุณพอมิพิชชี่มาแถลงก็เกิดความกระจ่างต้องขออภัยที่ทำให้เกิด ตามต่อเต่าอะ
พิมพ์ผิดอีกแล้ว
ความเสียหายต่อคุณด้วยความรู้ต้อยต้อยของเราอ๋อด้อยด้อยด้อยนะเอาต่อเต่าเอาดอเด็กดอเด็กปะติดปะต่อโอ้ยเรื่องไม่เข้าท่า
ดอยดอย ฉันเดานะ ตั้งแต่ครึ่งประโยคมามีการพิมพ์ผิดเยอะ
<laughs> รีบรีบรีบ
น่าจะเป็นการตื่นเต้นแล้วมือไม้สั่นและละล่ำละลักลวกกับโลก
โลกโลกอยู่ เจอข้อความว่าหมิ่นประมาท
ใช่เจอว่าอะไรนะ 1 2 3หมิ่นประมาท
รัวข้อความ หมินประมาทรัว
มือสั่นไปหมด
ไอ้คำว่าปฏิดปะต่อก็ผิดด้วยนะปะแปะปะปะพีปะแปะแปะปะต่อตูต่อแล้วเรื่องไม่เข้าท่านี่นะอ่านไม่ก็ถูก
ใช่ผิดหมดผิดหมด ถูกนะพี่เป้
แล้วมิชชี่เขียนข้อความข้างล่างขออ่านหน่อยนะ
นะบอก
ถ้างั้นพรุ่งนี้อันนี้ข้อความคุณเมย์เขียนนะถ้างั้นพรุ่งนี้ช่วยมาขอโทษที่หน้าสน.ลุมพินีตอน 11 โมงด้วยนะคะจะรอถึง 11 โมง 15 นาทีเท่านั้นก่อนแจ้งความค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ส่งข้อความมาที่ผจก.ส่วนตัวไหนๆก็ชอบเผือกจะไขข้อข้องใจให้ขยเยนสารวัตรโจ้สีดำคุณปาล์มสีเทาควันบุหรี่เพื่อนน้องเปาเพื่อนน้องเป๋าสีขาวป้ายแดงทะเบียน55โอเคนะคะขยเยนไม่ได้มีคันเดียวในโลก
ครับ
see you tomorrow good night
นี่คือ <laughs> คุณได้บอกไว้นะครับโอ้อันนี้คือเป็นชุดจริงๆนะฮะรัวเต็มไปหมดเลยนะครับ
นี่คือคุณเมย์บอก ใช่
แล้วคุณเมย์ก็ไปที่สน.จริงๆครับอะไร
แต่สิ่งที่น่าคิดอย่างหนึ่งขอนอกเรื่อง ยังมีคนฝากร้านนะ ในข้อความเหล่านี้หยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้
<laughs> มันเป็นเรื่องเป็นราวอยู่
หยุดเดี๋ยวนี้เธอเขามีเรื่องกันอยู่
อย่าเพิ่งขายของอย่าเพิ่งขายของโอ้ยนะเพราะฉะนั้นเรามีภาพของคุณเมย์นะฮะหลังจากที่ไปแจ้งความ
จ้า ครับ
นะที่สน.นะฮะเพราะนักข่าวก็ต้องตามไปดูด้วยเหมือนกันแต่มันมีอีกประเด็นด้วยเหมือนกันนะ
ทำไมอ่ะ
ตอนที่ไปสน.เนี่ยเหมือนนักข่าวจะเห็นสารวัตรโจ้อยู่แถวนั้น
แล้วเข้าไปถามว่าใช่สารวัตรโจ้เปล่าแล้วสารวัตรโจ้ทำไมรู้ป่ะ
วิ่ง
วิ่งหนีค่ะ
<laughs> แอบบอกไม่ใช่เบาๆแล้วก็วิ่งเอาเป็นว่า <laughs>
ไม่ใช่ครับเราวิ่งหนี
แต่เดี๋ยวถามคุณเมย์ดีกว่านักข่าวถามคุณเมย์ต่อเราไปดูวิดีโอของคุณเมย์กันครับ
ใช่ ครับ
พอกลับไปถึงบ้านเราก็มาเปิด Instagram แล้วก็เจอผู้หญิงคนนึงอะค่ะ เข้ามาเขียนใน IG ของเมย์แล้วก็แท็กมาที่เมย์คือเหมือนเขาคิดว่าเขามีข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็เหมือนคงคิดว่าเนี่ยคือการมัดตัวเราละอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังไม่จริงอะค่ะ เพราะว่าคาเยนเนี่ยเมย์ว่าคนที่มีตังค์เขาก็ซื้อกันเยอะอะค่ะ มันมีเยอะมันไม่ได้มีแค่คุณโจ้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ของคุณปาล์มเขาก็มีเพราะคุณพ่อเขาซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อนของน้องของปาล์มเขาก็มีอะไรอย่างเงี้ยคือคนมีเยอะแยะอะค่ะฉะนั้นก็อย่ามาเขียนแบบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเมย์ทนกับเรื่องแบบเนี้ยมานานแล้วแล้วเมย์ก็เชื่อว่า ดาราหลายคนเนี่ยก็โดน โดยเฉพาะดาราผู้หญิงเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีแฟนรวยหรืออะไรก็จะโดนกล่าวหาตลอดว่าไปสูบเอาเงินไปเอาของเขาอะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่าเราเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วมันจะจบแต่มันก็ไม่จบ ฉะนั้นเมย์ก็เลยต้องออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองนิดนึง แล้วก็วันนี้จริงๆแล้วไม่ให้อภัยเขาแล้วค่ะ เพราะว่าเมย์คิดว่าเขาก็คงกลัวแล้วล่ะ แล้วก็ส่ง message มาขอโทษทางผู้จัดการเมย์แล้ว ฉะนั้นเมย์ให้อภัยค่ะ แต่วันนี้ที่เมย์มาในเมื่อเมย์ตั้งใจจะมาแล้ว แล้วก็เลยลงบันทึกประจำวันเอาไว้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เพื่อเป็นการ ปกป้องตัวเองเนาะ
พูดเลยนะจ๊ะ
นี่ไง
คนจริงจ้ะ
เอาจริงด้วย
ใช่จ้ะ
<laughs> เป็นคนจริงแล้วเอาจริงทำจริงด้วย
แป๊บนึงนะ
ฮะ <laughs> ทำไม
กราบพี่เมย์จ้ะ
กราบพี่เมย์นะ
ฉันรักนางมากนางคือคนจริงซึ่งบางครั้งพี่เราอยู่ในวงการบันเทิง
ครับ
อาจถึงแม้เราไม่ดังแบบมากอะไรอย่างงี้นะพี่แต่บางครั้งอ่ะคนชอบคิดว่าจะโพสต์จะพูดจะพาดพิงอะไรเราก็ได้อ่ะ
จะพูดอะไรก็ไม่รู้
บางครั้งอ่ะเราก็มีจิตมีใจพี่นึกออกไหมมันก็เสียใจเป็นเสียความรู้สึกเป็นนะจ๊ะ
พอนั่งอ่านเราก็รู้สึกแบบอ้าวทำไมมาคิดกับเราแบบนี้ความจริงก็ไม่ใช่แล้วก็ไปเอาเรื่องจากไหนไม่รู้มาเขียน
ใช่ ขนาดเราโดนแบบนิดหน่อยอ่ะแล้วอย่างพี่เมย์อย่างเงี้ยนึกออกป่ะพี่ใช
เขาโดนมาตลอดด้วยนะแล้วอุต่ส่าห์เคลียร์เรื่องไปแล้วก็ยังไม่ยอมจบ
ถูกต้องนะครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องออกมาปกป้องส่วนตัวของเขาเองนะฮะ
ใช่แล้วอ่ะสรุปแล้วนะครับตอนนี้ก็คือว่ามีการไปลงบันทึกประจำวันไว้เฉยๆว่ามีการพาดพิงกันในโซเชียลมีเดียว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นส่วนเรื่องของการให้อภัยเนี่ยพี่เมย์ก็บอกแล้วว่าพี่เมย์ให้อภัยเรียบร้อยแล้วก็คือเขาก็ขอโทษเขาก็น่าจะรู้สึกผิดแล้วแต่ว่าก็ยังไงก็ตามก็มาลงบันทึกประจำไว้ก็เป็นหลักฐาน
ครับ ครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีไว้นะครับก็เพราะฉะนั้นก็ระวังหน่อยก็แล้วกันนะฮะเขาเรียกนักเลงคีย์บอร์ดใช่ไหม
ตามนั้น นะครับ ใช
นักเลง่คีย์บอร์ดทั้งหลายนะครับ <laughs> มันหมิ่นประมาทกันได้นะครับเวลาเอาไปพิมพ์อะไรที่มันไม่ใช่ความจริงเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปเขียนด่าเขาเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ถูกต้อง ใช่แล้วส่วนสารวัตรโจ้เนี่ยนะครับก็คือเราก็ได้ไปถามพี่เมย์มานะครับพี่เมย์ก็บอกว่าก็คือมาจริงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยตอนคืนเขาก็เหมือนโทรคุยกันว่าเนี่ยขอมาได้ไหมมาเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
มา จริงๆ โทรคุยกัน มาให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจแต่พี่เมย์ก็บอกว่าไม่คิดว่าจะมาจริงๆแต่ก็มาแล้วนักข่าวเราก็บอกว่าอะไรรู้ป่ะ
แล้วก็มาจริง <laughs> เหมือน ว่า
วิ่งขึ้นมีหนีขึ้นไปชั้น2เลยนะเธอ
<laughs> แล้วเหมือนไปแอบให้กำลังใจคุณเมย์ได้แวบๆได้ข่าวมานะหน้าห้องน้ำด้วย
จริง
<laughs> ต้องไปหลบอยู่หน้าห้องน้ำไม่กล้าออกมาเจอ
ไม่หรอก แต่บางครั้งเขาก็อาจจะดิวสถานการณ์ไม่ได้เท่าพี่เมย์ไงพี่อ่ะอันนี้ก็ต้องน่าเห็นใจแต่ว่าเขามีเจตนาดี
เขาไม่อยากออกสื่อนั่นแหละเอาง่ายๆ
ถูกแต่ไปให้กำลังใจมีเจตนาดีต่อกันถึงแม้สถานภาพไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วแบบเนี้ยมันก็น่าชื่นชมแหละ
ครับ แล้วคุณเมย์ก็เคยพูดเอาไว้นะบอกว่าต่อให้เลิกกันแล้วถ้าเกิดยังเป็นเพื่อนกันได้ก็เมย์เป็นเพื่อนได้
ใช่นะครับ
นะฮะน่ารักมากนะครับ
ถูกต้อง
ช่วงหน้าครับร้อนฉ่าเหมือนกันนะครับในโลกของโซเชียล
5ครับ4 3 2
เดี๋ยวเขาตั้งหลักก่อนทำไมเป็นภาษาจีนมันออกจากปากตลอดเวลา
อะโซเชียลเซ็กซ์เวิร์ก
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเอาเป็นว่าเป็นกระแสในเน็ตมันว่อนไปหมดเลย
ครับ
นะฮะเรื่องของแพมแพมยกพวกไปตีกับเพื่อนบ้านจนสมองบวมเข้าโรงพยาบาล
จะเป็นยังไงช่วงหน้ามาเคลียร์กันกับสน.
แสนแสบครับ
แสนแสบ
สน.แสนแสบ